ครัวเตยหอมสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับเมนูตามสั่งง่ายๆบายครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆไปดูกันเลยครับสำหรับเมนูในวันนี้ก็คือ ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสับราดข้าวครับสำหรับเมนูนี้ทำได้ไม่ยากครับแต่นานๆทำทีครับไม่ได้มีทุกวัน ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสับที่ครัวเตยหอมมีวิธีทำยังไง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับให้เพื่อนๆเตรียมเต้าหู้ไว้รอได้เลยครับยี่ห้อใดก็ได้ครับเป็นเต้าหู้ไข่หนึ่งหลอด ยี่ห้อใดก็ได้ ตัดครึ่งและแบ่งเป็นสี่ส่วนครับไว้รอสำหรับทอดครับเปิดไฟตั้งกระทะทอดเต้าหู้รอไว้ได้เลยครับน้ำมันร้อนนิดหน่อยก็ใส่เต้าหู้ลงไปทอดได้เลยครับจนกว่าเต้าหู้ของเราจะเหลืองสวย ในระหว่างที่เราทอดเต้าหู้ ให้เพื่อนๆไปเตรียมผักไว้รอได้เลยครับผักของเราจะมีอยู่ห้าอย่างครับหนึ่งพริกชี้ฟ้าเขียว สองพริกชี้ฟ้าแดง สามหอมใหญ่ สี่ต้นหอม และห้าขึ้นช่ายครับหั่นทุกอย่างเตรียมไว้รอได้เลยครับและอย่าลืมกระเทียมทุบและสับครับประมาณสักสองกลีบครับ หมูสับเราใช้ประมาณสี่สิบกรัมครับเตรียมทุกอย่างไว้รอได้เลยครับตอนนี้เรามาดูเต้าหู้ของเราครับน่าจะเหลืองสวยพอที่จะขึ้นได้แล้วครับสำหรับวิธีการทอดเต้าหู้นะครับตอนแรกต้องไม่คนเต้าหู้กลับไปกลับมานะครับให้เต้าหู้ของเราเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยคน ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเต้าหู้ของเราอาจจะแตกได้ครับเรียบร้อยครับเต้าหู้ของเราเหลืองสวยแล้วครับ สำหรับการจัดเสิร์ฟหนึ่งที่ครับเราใช้ข้าวสวยประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับตักใส่ถ้วยรอไว้ได้เลยเมื่อเพื่อนๆเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราไปดูวิธีการผัดได้เลยครับอันดับแรกครับเปิดไฟตั้งกระทะครับใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนครับเจียวกระเทียมของเราให้หอมครับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ เมื่อกระเทียมเราหอมดีแล้วก็ใส่หมูของเราลงไปผัดได้เลยครับประมาณสี่สิบกรัมครับต่อเสิร์ฟหนึ่งที่ให้เพื่อนๆผัดทั้งสองอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณ สองถึงสาม นาทีครับแล้วเราค่อยใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลย หลังจากที่ใส่ผักลงไปแล้วให้เพื่อนๆผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับจนกว่าผักของเราและหมูของเราจะสุกครับแล้วค่อยมาเริ่มปรุงกันครับถ้ารู้สึกว่าแห้งก็ใส่น้ำซุปได้ครับแต่อย่าใส่เยอะจนเกินไปครับเมนูนี้ไม่ต้องการความแฉะครับเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับอันดับแรกครับซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อันดับที่สองครับซอสหอยนางรมครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับชูรสกับน้ำตาลครับประมาณอย่างละหนึ่งช้อนชาครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับเจอขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับหลังจากนั้นเราค่อยใส่ต้นหอมเข่งฉ่ายและเต้าหู้ที่เราทอดลงไปผัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเป็นอันว่าใช้ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสับพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วครับ เราไปจัดลงถ้วยให้ลูกค้าได้เลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูง่ายๆบายครัวเตยหอมหวังว่าเมนูนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ